สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ Gold Around นะครับคลิปใน อี พี นี้ยังอยู่ในซีรีส์ของ Gold Outlook สองพันยี่สิบห้า นะครับเรามาดูกันว่าหลังจากที่ปีที่ผ่านมาราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับทั้งราคาทองคำไทยแล้วก็ราคา gold spot นะครับจนทำสถิติอ่า all time high ใหม่ต่อเนื่องเลยนะครับก่อนที่จะส่งสัญญาณการชะลอตัวแรงเหมือนกันนะครับในช่วงที่โดนัลด์ทรัมป์คว้าชัยการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งก็มองว่าจะไม่ได้ส่งดีต่อราคาทองคำและก็เจ้าตัวเองก็จะมีการเข้าตำแหน่งอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้นะครับซึ่งในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกของปีนี้เองราคาทองคำกลับปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงนะครับเพราะว่าตลาดก็กังวลถึงหลายๆนโยบายที่เจ้าตัวได้ประกาศก่อนที่รับตำแหน่งนะครับซึ่งต้องมาดูกันว่าหลังจากที่เจ้าตัวรับตำแหน่งแล้วทิศทางตลาดจะเป็นอย่างไรซึ่งมุมมองต่อตลาดทองคำปีนี้ก็ยังคงหลากหลายกันพอสมควรนะครับคลิปนี้ผมจะพูดคุยกับทางคุณธีรรัตน์ จุฑาวรากุลกรรมการผู้จัดการบริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดจำกัดนะครับไปดูมุมมองของทางคุณธีรรัตน์อินเตอร์โกเลยว่าทองคำปีนี้คุณธีรรัตน์มองยังไงบ้างแต่ยังคงร้อนแรงเหมือนปีที่ผ่านมาหรือไม่นโยบายต่างๆโดนัลด์ทรัมป์จะส่งผลกระทบอย่างไรบ้างพูดคุยกับทางคุณธีรรัตน์เลยครับ
แล้วคุณธีรัตน์ครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่ม
ตลาดทองคำระหว่างทรัมป์ สองจุดศูนย์ กับทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ จะมีความต่างกันยังไงบ้างครับในมุมมองของอินเตอร์โก
ครับคือผมเท้าความทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยเป็นเป็นสี่ปีที่ทองไม่ไม่ได้ดีเท่าไหร่มันมาดีช่วงท้ายๆแต่ว่ามันได้อานิสงส์ของโควิดซะมากกว่า
อืม ครับ
นะครับเอ่อถ้าเกิดเรารีวิวกันทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยทรัมป์เลือกตั้งปี สองพันสิบหก ปลายปีนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นประธานาธิบดีปี
ครับ
สองพันสิบเจ็ด ต้นปี
อืม
นะครับเอ่อปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยทองไม่ค่อยขึ้น สองพันสิบแปด ก็ไม่ค่อยขึ้นเอาเรียกว่าสองปีนี้ทองขึ้นน้อยมาก
อืม
นะครับเอ่อพอมาถึงปี สองพัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีตัวเลขให้ดูด้วยครับว่าสองปีนี้เนี่ยเอ่อทองขึ้นประมาณไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ น้อยมากเลยนะครับ
สองปีนะไม่ถึงว่าขึ้นน้อยมากเลยคือบางบางช่วงติดลบด้วย
ครับ อืมอืม
นะครับอ่าแต่ว่าพอมาปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเริ่มขึ้นนะครับแล้วก็
อืม
สองพันยี่สิบ นี่ฉุดไม่อยู่แต่ว่าสาเหตุหลักๆจากการที่โควิดก่อนแล้วก็ลดดอกเบี้ย
อืม โควิด อืม
นะครับเอ่อเดี๋ยวต้องถามต้องบอกว่าสิบเก้าเนี่ยเกิดอะไรขึ้นสิบเก้าเนี่ยเกิดเอ่อสงครามการค้าซึ่งมันเห็นผลปี
อืม
สองพันสิบเก้า จริงๆแล้วสงครามการค้าเนี่ยทรัมป์หาเสียงไว้อยู่แล้วแต่ว่า
อืม
พอขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยยังไม่ทำอะไรปี สองพันสิบแปด เริ่มประกาศใช้
ครับ
บางตัว
อืม
เริ่มค่อยๆทยอยประกาศใช้เริ่มเห็นผลบางตัวเงินเฟ้อเริ่มขึ้นบางอย่างเริ่มขึ้นนะครับเริ่มมีสัญญาณของเงินเฟ้อนะครับก็ทองเริ่มขึ้น
อืม
สองจุดเก้า แต่ว่าไม่ได้ขึ้นรุนแรงนะครับแต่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 เริ่มขึ้นนะครับประมาณนั้นก็คือทรัมป์ส่วนตัวทรัมป์เองเนี่ย
อืม
เอ่อหน้าตาเขาดูเป็นตลาดทุนมากกว่าเป็นพวก commodity เพราะว่าเขาคือมันจะเป็นภาพชัดเจนเลยว่าทรัมป์มาหุ้นขึ้น
<chuckles> ครับ อืม
อ่าหุ้นเหมือนแบบเขาก็จะให้สนับสนุนให้ให้หุ้นมันขึ้นแล้วหุ้นก็ขึ้นแรงจริงในช่วง
อืม
ตั้งแต่สี่ปีที่ทำอยู่แต่ก็ต้องบอกว่าช่วงไบเดนก็ก็ขึ้นต่อเนื่องนะครับ
ครับ
อ่านะครับนั่นคือ หนึ่งจุดศูนย์
อือฮึ
พอมาทำปัจจุบันนี้นะครับเอ่อเหมือนกันผมคิดว่าระยะแรกเนี่ยตอนตอนช่วงเนี้ยก่อนที่เขาจะขึ้นมาผมว่าเอฟเฟกต์คนยังคิดภาพว่าเหมือนทำ หนึ่งจุดศูนย์ อยู่ก็คือว่า
อืม
เอ่อหุ้นขึ้นแน่ๆเลยแต่ว่าทองเอ่อมันยังไม่ได้ลงอะไรก็ต้องบอกก่อนว่ามันมันมันมีสัญญาณความกลัวอะไรต่างๆมาก่อนหน้านั้นเดี๋ยวที่ที่ปัจจัยหนุนทองต่อเนื่องมานะครับปัจจัยตรงนั้นก็ยังไม่ได้ลดลงไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงตัวทรัมป์เองเนี่ยเขาสนับสนุนตลาดทุนอยู่แล้วสนับสนุนให้ให้ตลาดหุ้นมันขึ้นส่วนทองเนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้วเขาแอบปันใจไปทางบิตคอยน์ซะมากกว่า
อืม อือฮึ อื
อ่าคือคือจริงๆต้องบอกว่าทองกับบิตคอยน์มันเป็นสินทรัพย์ที่มันปัจจุบันนี้ละกันมีคนมองว่ามันมีความคุณสมบัติคล้ายๆกันคือเป็นคือเป็นแบบเอาไว้ป้องกันความเสี่ยงป้องกันพวกอ่าให้เป็น
ม ๆ ๆ ครับ
store value ของ
อืม
ของสินทรัพย์ทั่วโลกให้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 เก็บรักษาไว้เป็น safe haven อะไรเงี้ยนะครับ
อือฮึ
คือทรัมป์เนี่ยไม่มีการพูดถึงทองเลยตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ หรือหรือปัจจุบันเนี่ยไม่มีการพูดถึงเลยนะครับแต่ว่าบิตคอยน์เนี่ยก็ดูมีมีแนวโน้มว่าสนับสนุนซึ่งจริงๆก็เป็นสาเหตุให้บิตคอยน์ราคาขึ้นด้วยตั้งแต่ช่วงที่ทำได้รับเลือกตั้งมา
อา ใช่ครับ ครับ แล้วแล้ว
นะครับ
แล้วสภาพแวดล้อมอะครับ ระหว่าง Trump หนึ่งจุดศูนย์ กับ สองจุดศูนย์ มันจะเป็นเรื่องของสภาพตัวเงินเฟ้อ สภาพการค้าโลก สภาพสงคราม ตรงนี้มันมีความแตกต่างอะไรกัน จุดไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
อืมครับก็น่าสนใจคือต้องบอกว่า <coughs> ทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยภาพเงินเฟ้อมันต่างกับปัจจุบันเยอะ
อืม
นะครับเงินเฟ้อเนี่ยผมเท้าความไปก่อนมันเริ่มจริงๆเนี่ยมันเริ่มเล็กๆน้อยๆตั้งแต่ช่วงทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ ละ
ครับ
อย่างที่ผมบอกไปเขาเริ่มทำสงครามการค้าการทำสงครามการค้าคุณหนุ่มก็ต้องเข้าใจก่อนว่า
อืม
supply chain มันกระทบอยู่แล้วแทนที่ไทยจีนผลิตสิ่งที่เขาได้ต้นทุนถูกที่สุดอเมริกาก็ไปผลิตสิ่งที่ได้แต่ละประเทศมีความถนัดของตัวเองแล้วก็ได้ต้นทุนถูกก็ก็เทรดกันไปเทรดกันมากลายเป็นว่าทรัมป์บังคับให้ประเทศที่ต้นทุนแพงเป็นคนผลิต
มันอาใช่ครับ อือ ๆ ๆ อืม อืม
ใช่ไหมเพราะว่ามันึมีภาษีมีอะไรเขาก็เออต้องบังคับให้ทุกอย่างมาผลิตในอเมริกาหรือผลิตในประเทศที่เขาเขาไว้ใจ
อือฮๆ อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการการอ่า supply chain มันก็กระทบอยู่แล้วมันก็เงินเฟ้อดอกที่หนึ่งดอกที่สองมาเรื่องลดลดดอกเบี้ยอีก
อืม ครับ
ลดดอกเบี้ยช่วงโควิดก็
อืม
มันก็เร่งเงินเฟ้อแล้วก็ดอกที่สามก็คือสงครามรัสเซียยูเครนซึ่ง
ครับ
ก็พวกสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆที่รัสเซียยูเครนส่งออกไปทั่วโลกเช่นน้ำมันหรือข้าวสาลีอย่างเงี้ยหรือก๊าซธรรมชาติมันก็กระตุ้นเงินเฟ้อคือมันมีแต่ปัจจัยที่กระตุ้นเงินเฟ้อต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับเอ่อแน่นอนมันต่างกับยุคทรัมป์
อืม ครับ อือฮึ อือฮึ
หนึ่งจุดศูนย์ ที่เงินเฟ้อเพิ่งมามีช่วงหลังๆนิดเดียวแล้วก็ไม่ได้เฟ้อรุนแรงอะไรแต่ขึ้นเพิ่งมีเริ่มสัญญาณเงินเฟ้อนะครับ
อืม
เอ่อถามว่ามันแตกต่างกันไหม ผมคิดว่า ทุกอย่างมันมีขึ้นแล้วก็มีลง ผมคิดว่าเงินเฟ้อมันก็มีจุด
อือฮึ
จุดใกล้จะสูงสุดของมัน
ครับ
มันคงไม่จะไม่ได้เฟ้อไปแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆทุกปีได้นะครับ
อืม อือฮึ
มันเฟ้อติดกันมาหลายปีละผมคิดว่าเงินเฟ้อเนี่ยเฟ้ออยู่แต่จะเฟ้อในอัตราที่อาจจะชะลอลงผมว่าทุกอย่างนะครับมันไม่ได้แบบว่าเอ้ยถ้าเกิดต่อไปนี้เงินจะเฟ้อ
อืม อืม คงคงถาวรตลอดใช่ไหมครับ?
เออเงินจะเฟ้อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปสิบปีผมว่ามันมันไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะเพราะ
อาไม่ใช่ครับ อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบปีมันทบมันทบไปเรื่อยๆนะ
อืม อืม
เออมันมันไม่ใช่แบบมันมันทบทบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเรื่อยๆมันก็สูงมากอะไรเงี้ย
อืม
คือมันเฟ้อไปแล้วมันก็คือของก็แพงแล้วจะแพงไปอีก
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันก็เยอะเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็เลยคิดว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะอยู่ในจุดที่ไม่ได้สูงขึ้นเท่าแต่ก่อนละ
อืม
ซึ่งมันก็ดูจะ กระทบทองเหมือนกันเพราะว่าทองเนี่ยขึ้นมาจากศูนย์ก็ต้องยอมรับขึ้นจากเงินเฟ้อส่วนหนึ่งขึ้นมาจากลดดอกเบี้ย
อืม เงินเฟ้อ ครับ
สงครามอะไรก็ตามซึ่งซึ่งหลักๆมันก็เป็นตัวกระตุ้นเงินเฟ้อทั้งหมดนั่นแหละนะครับ
อืมๆ ครับ
อ่า
สง สงครามจะเบาลงไหมครับ ในมุมมองคุณธีรัตน์
สงครามเนี่ยเอ่อก็ทำขึ้นมาเขาก็ประกาศชัดเจนว่าเขาจะหยุดสงครามให้ได้รัสเซียยูเครนซึ่งผมเชื่อนะผมเชื่อว่าเขาหยุดได้จริงๆเพราะว่า
อืมๆ อยู่ได้จริงอืม
รู้สึกว่าเขามี connection กับปูตินเนาะผมมีความรู้สึกว่าตั้งแต่ตอนทรัมป์
อืม
หนึ่งจุดศูนย์ แล้วเหมือนผมได้ยินว่าปูตินเหมือนไปช่วยทรัมป์ เกี่ยวกับเรื่อง ผมไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งเกี่ยวกับเรื่องหาเสียงอะไรนิดๆหน่อยๆผมได้ยินข่าวนะมาตั้งแต่
ครับๆ ๆๆอืม
หนึ่งจุดศูนย์ แล้วแต่แต่ตอน
อืม
สองจุดศูนย์ เนี่ยผมคิดว่าภาพลักษณ์ปูตินไม่ดีเขาเขาคงไม่ได้ออกออกภาพลักษณ์ว่าว่าเขาไปช่วยเพราะเดี๋ยวช่วยจะให้คะแนนตกเพราะว่าคนอเมริกาคงไม่ได้ชอบปูติน
อืม ครับ อืมๆ
นะครับเอ่อแต่ผมคิดว่าเขารู้จักกันผมผมคิดว่า
อืม
ปูตินก็พูดออกมาอยู่แล้วว่าเออเขาพร้อมพร้อมพร้อมคุยทันทีถ้าเกิดทำขึ้นมาเขาพร้อมคุยเลย
อืม
นะครับทีนี้เนี่ยเอ่อผมก็เชื่อว่าจบเพราะว่าเกิดทรัมป์ขึ้นมาสมมติเขาบอกว่าเขาจะไม่สนับสนุนอาวุธไปให้ยูเครน
ครับ
ผมว่ามันจบเลยนะแค่นี้มันจบเลย
<chuckles> ใช่
มันมันมันยูเครนต้องยอมแพ้อยู่แล้วล่ะตอนนี้
ๆ ๆ อา เพราะ NATO เองก็ไม่มี
อ่า
power มากพออยู่แล้วนะครับ ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ผมคิดว่าจบเพราะแต่ว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็โอเคก็เป็นปัจจัยที่จะทำให้เงินเฟ้อมันลดอีกอ๋อก็เป็นปัจจัยลดอีกแต่ว่าส่วนสงครามอีกฟากหนึ่งก็คือตะวันออกกลางจริงๆก็ต้องยอมรับว่า
อือฮึ ปัจจัยลบอีก อืม อืม อืม
มันดูเงียบๆไปแล้วก็มีแนวโน้มที่จะยังเงียบๆไปก่อนด้วย
อืม อือฮึอืม
นะครับคือเนื่องจากว่า ผมก็วิเคราะห์ว่าทางอิหร่านเองเนี่ยเขาก็ยังไม่พร้อม
อืม
อ่ายังไม่พร้อมที่จะคือคือยังก็ยังมีอารมณ์แบบเออเจรจาละกันยังมีอารมณ์แบบเจรจากันก่อนเนี่ยนะครับทางทางจริงๆผมว่าทุกคนก็จริงก็คงลึกๆคงไม่ได้อยากมีสงครามนะครับ
ครับ อือฮึ ครับ
ก็คงไปเน้นเจรจากันก่อน
อือฮึ
อืม
อย่างงี้มีประเด็นอะไรที่อยากให้จับตาเป็นพิเศษไหมครับ ในชุกทรัมป์ สองจุดศูนย์
ประเด็น อืมก็จริงๆผมมองว่าสงครามการค้าเนี่ยมันจะมีผลเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสงครามการค้าจะไม่เหมือนสงครามร้อนสงครามการค้าจะมีผลช้าๆค่อยๆมีผลมา
อืม อือฮึ อืม
ซึ่งผมคิดว่าเอาตามไทม์ไลน์นะครับทรัมป์ขึ้นปีนี้
ครับ
กว่าจะประกาศนโยบายกว่าจะออกกฎหมายกฎหมายลูกผ่านสภาอย่างเร็วก็ปลายปีนี้
อืม อือฮึ
ประกาศใช้ได้ปลายปีหรือต้นปีหน้านะครับกว่าสัญญาณเอฟเฟกต์ของเรื่องสงครามการค้าจะมีผลทำให้เงินเฟ้อขึ้นมาทำให้
อืม
supply chain ทั่วโลกกระทบหรืออะไรก็ตามเนี่ย
อืม
มันก็ต้องอีกรอสักปีหนึ่งเพราะฉะนั้นอาจจะมาสักปีสองพันยี่สิบหกกลางกลางปีปลายปลายปีหรืออย่างนี้ด้วยซ้ำถึงจะเริ่ม
อืม อือฮึ
เห็นเอฟเฟกต์ตรงนี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยเรื่องของความการค้าเนี่ยที่เราคาดหวังว่าโลกจะปั่นป่วน
อืม
ทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยไม่เร็วเพราะว่าไม่ได้สงครามร้อนที่ยิงระเบิดกันพรุ่งนี้ยิงเลย
ไม่เร็วอืม ครับ อือฮึ
นะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเอ่อมาดูเรื่องต่อมาเรื่องเอ่อทรัมป์ก็อาจจะมีเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
การกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นตลาดหุ้นก็ต้องยอมรับว่าคนคนเห็นหน้าทรัมป์แล้วรู้สึกว่าหุ้นมันขึ้น
<chuckles> ครับ
คนมันก็ต้องแบ่งเงินใช่ไหมครับแบ่งเงินไป
ๆ ไปรอ
สิ่งที่ที่มันให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด
อา ครับ
อ่าประกอบกับต้องบอกว่าทองมันขึ้นเยอะละปีที่แล้ว
อื ม ๆ
มันก็เป็นไอเดียที่ไม่เลวที่จะขายทองก็กำไรแล้วอ่ะ
อืม ครับ
เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน asset จากทองไปเป็นหุ้นแทน
อืม หรือบิตคอยน์แทน
อืม
อืม
หรือบิตคอยน์ก็ได้เพราะว่าก็ดูสนับสนุนบิตคอยน์แต่ว่าบิตคอยน์จริงๆผมก็ว่าก็แอบน่ากลัวนะครับ
อืม ไปเร็วมาเร็วเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าเวลามันมันลงทีมันมันเร็วมากเลยมันจะเร็วกว่าทองเยอะเลยครับ
ครับ ครับ แล้วอย่างงี้คาดการณ์ปีแรกของทรัมป์ สองจุดศูนย์ ไงครับ ราคาทองคำจะไปไงดีครับ
อืมคาดการณ์ว่าไม่ขึ้นครับ
ไม่ขึ้นเนาะ
อืมคาดการณ์ว่า
อย่าง อย่าง อย่างอย่าง อย่างต้นปีที่ผ่าน คือผมปีแล้วผมจำได้ผมคุย คุณ คุยกับคุณธีระ คุณธีรัตน์บอกว่า ปีแล้วอยากให้ทองลงก่อนแล้วมันจะขึ้น ถูกไหมครับ
ครับ
อ่าแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริง
ครับ
ๆ ปีนี้มันขึ้นมาก่อน
ครับ
มันจะสวนทางกันไหมครับคุณธีรัตน์
ก็ผมจริงๆผมก็อยากให้มันขึ้นเหมือนกันนะครับผมก็ผมก็ทำธุรกิจขึ้นทองขึ้นมันก็ลูกค้าก็ก็
อืม ๆ ๆ
happy อะไรเงี้ยแต่ผมมองว่าปีนี้ทองมันจะไม่ขึ้นนะสิครับเพราะว่าปัจจัยมันปัจจัยลบมันค่อนข้างเยอะไล่ตั้งแต่เรื่องทรัมป์ที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะครับ
อะฮะ อืม อือฮึ
เรื่องอ่าเงินเฟ้อสงครามที่มันจะจบลงดูเงินเฟ้อก็จะลดลงอ่าคนจะคาดหวังเงินเฟ้อคนที่คนที่ชอบทองนะคาดหวังเงินเฟ้อจาก
ครับ
trade war
อืม
มันก็จะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับทองยังมีคู่แข่งเพิ่มอีกอย่างเช่น
อืม ๆ
บิตคอยน์
อืม
นะครับนอกเหนือจากนี้เอ่อยังมีเรื่องของ เอ่อถ้าเรามองดูเรื่องธนาคารกลาง
อืม
ธนาคารกลางเนี่ยก็มีมีซื้อทองมา
ครับ
จริงนะครับแต่ว่าเอ่อด้วยด้วยอันนี้ผมไม่ไม่แม่นตัวเลขแต่ผมเห็นว่าจีนเนี่ย
อืม ครับ
หยุดซื้อตั้งแต่เอ่อกลางปีที่แล้วเพิ่งมาซื้ออีกทีเดือนสิบเอ็ดสิบสอง
ใช่ ๆ ๆ ๆใช่ครับอืม
นะครับคือคือเราก็เห็นสัญญาณว่าจากที่เขาซื้อต่อเนื่องเขาเป็นซื้อกระปิดกระปอย
ครับ อืม
อ่าสัญญาณก็เขาอาจคิดว่าตรงนี้มันแพงก็ได้มันมันแพงเกินไปละ
อา ใช่ครับ
อ่าเขาก็อาจจะเออเอ้ยไม่ไม่ได้ต้องซื้อทุกราคานะอาจจะซื้ออ่าแค่แค่แบบอาจจะ
อา
buy on dip เราไม่รู้เขาซื้อราคาไหนเขาประกาศตัวเลขมาว่าเขาซื้อ
ครับ
แต่เราไม่รู้เขาซื้อราคาไหนนะครับ
อืมๆ อือฮึ
อ่าคือปัจจัยลบมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ
อือฮึ
เอ่อนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมาดูเอ่อปัจจัยที่มันอาจจะเป็นบวกได้หน่อยนึงเนี่ยเราก็อาจจะมาดูพวกเรื่องสงครามมากกว่าว่ามันจะมีสงคือคือปัจจัยที่คาดเดาไม่ได้ที่อยู่เหมือนเซอร์ไพรส์ซึ่งโผล่มาเออเออเออแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีไม่เห็นทรายครับไม่ไม่เห็นว่าเอ๊ะมันจะมีตรงไหนที่มันจะโผล่มาที่มันจะ
อืม อาเรื่องความไม่แน่นอนใช่ไหมครับ? ครับ อืม
มีมีความขัดแย้งกันที่จนถึงขั้นรุนแรงอะไรเงี้ยนะครับ
ไม่
อืม
มันแล้วจะ จะผันผวนไหมครับ?
ผันผวนมันผันผวนอยู่แล้วครับทองผมว่าเราหมดยุคทองไม่ผันผวนไปแล้วครับ
<laughs> ครับ
หมดยุคสินค้าโภคภัณฑ์หรือสินค้าที่มี
<clears throat>
trade volume สูงๆผันผวนหมดทุกตัวมาทองผันผวนมาผมว่าเกินสิบยี่สิบปีแล้วที่ผันผวนทุกปีผมว่าถ้าเกิดเราเราคุยถึงทองว่าปีพอจบปีมีปีไหนหรอที่มันไม่ผันผวน
อืม อืม อืม
มันผันผวนทุกปีพี่
ไม่เพราะเพราะว่า คือจากเดิม โอเค เรากรอบ ยี่สิบสามสิบ เหรียญ เราก็ตื่นเต้นแล้วนะครับ แต่ว่าระยะ สอง ปี สอง ปีที่ผ่านมานี่ ร้อย เหรียญนี่ก็คือยังเฉย
ใช่ใช่
ๆ ถูกไหมครับ?
คือผมว่าอันนี้มันเป็นด้วยเปอร์เซ็นต์ด้วยถ้าเกิดเวลาฝรั่งเขาเขามองเขาจะมองเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าเอ้าก็
อา เปอร์เซ็นต์อืม ๆ ๆ
หลักฐานฐานมันสูงขึ้นเพราะฉะนั้นไอการเหวี่ยงเท่านี้มันก็ก็ก็เฉยเฉยก็เท่าเท่ากับยี่สิบสามสิบเหรียญยี่สิบสามสิบเหรียญแต่ก่อนจะเท่ากับสี่สิบห้าสิบเหรียญแต่ตอนนี้ก็ได้อะไรเงี้ย
อาครับ อา อาใช่ๆ
นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าเอ่อโลกของทองเนี่ยมันถูก
ๆ ๆอา
dominate โดย leverage พวกคนที่เล่น
ครับ
เล่นแบบพวก
ฟิวเจอร์
อ่าเพราะฉะนั้นพวกนี้เขาดูเป็นเปอร์เซ็นต์เขาดูขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์กัน
ครับ อืม อือฮึ
อ่าเขามากกว่าขึ้นดูขึ้นเป็นเหรียญ
อือฮึ อย่างงี้ อย่างงี้จะให้กรอบยังไงดีครับ ราคาทองคำ หรือว่าแนวโน้มการลงทุน การลง ลงทุนของทองคำในปีนี้มุมมอง อินเตอร์โกลด์ มองยังไงดีครับ?
ครับ คือผมมองว่าจริงๆทองคำไทยเนี่ยช่วงช่วงต้นปีแบบนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่จริงๆทองก็ขึ้นด้วยขึ้นสองอย่างขึ้นด้วยแล้วก็เงินบาทด้วย
ครับ อืม
ซึ่งผมว่าไอเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ได้จะอยู่นานครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่สินทรัพย์ทองเนี่ยมัน
อืม
against กับดอลลาร์อยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่ามันดันขึ้นทั้งคู่ทองกับดอลลาร์ตอนนี้ขึ้นทั้งคู่มันเป็นเหตุการณ์ที่จะเห็นส่วนใหญ่ตอนมีสงคราม
อืม สงคราม ใช่ มันฟีลเหมือนสงครามเลยนะ คุณธีรัตน์เนาะ
เออเอ้ย safe haven คือทองคือดอลลาร์เก็บเอ้ยเราไม่รู้จะลงทุนอะไรเดี๋ยวไว้ก่อนเอามาพักไว้ก่อน
<chuckles> ใช่ๆ อืม อืม
ตอนเนี้ยเหมือนนักลงทุนเอามาพักไว้อยู่ก็เลยทองก็เลย
ครับ
เรียกว่าจะเรียกว่าขึ้นไหมมันก็ขึ้นขึ้นไม่ได้รุนแรงนะแต่ว่าดอลลาร์ก็ขึ้นคือคือมันเหมือนมันมีการเอามาพักไว้อยู่เพื่อที่จะรออะไรบางอย่างแต่ผมว่า
อืม อืม
มันจะถึงเวลาที่มันต้องฉีกกันเร็วๆนี้แหละที่มันจะไม่ได้ไปด้วยกันขนาดนั้นละ
อืม
ผมว่ามันอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นอย่างใดหนึ่งมันจะลง
ครับ
เพราะฉะนั้นคนถือทองไทยเนี่ยผมคิดว่าถึงแม้ว่าวันนี้นะครับที่เราคุยกันราคามันจะลงผมก็คิดว่าก็เป็นราคาที่ไม่แย่
อืม ครับ
ที่จะขายราคานี้ออกไปก่อนนะครับสำหรับคนที่ถือมายาวมีกำไรก็ขายออกไปก่อนผมว่าเป็นก็เป็นราคาที่โอเคแล้วค่อยเอ่อลงมาย่อลงมาค่อยซื้อ
ครับ อือฮึ
ก็ได้เพราะว่าคือผมมองว่าไม่ทองลงแล้วไม่ทองลงเลยทองสมมติทองไม่ลงบาทก็จะแข็งขึ้น
อืม อืม
อยู่ดีนะครับเพราะว่ามันจะไม่มันจะไม่คู่กันแบบนี้ไปตลอด
อือฮึ อืม
นะครับมันมันไม่เคยเกิดขึ้นเหตุการณ์แบบนี้อยู่นาน
อือฮๆ
นะครับมันจะอึยู่มันจะอยู่แค่แป๊บเดียวมันจะเป็นเรื่องชั่วคราว
อือฮึ
นะครับถามว่าส่วนจะลงไปถึงเท่าไหร่เนี่ยผมคิดว่าเอ่อจริงๆผมมีตีฟิโบนัชชีไว้นะครับก็คือผมก็ตีจุดต่ำสุดที่เดือนพฤศจิกาสองพันยี่สิบสองที่หนึ่งหกศูนย์ห้านะครับผมก็ตียิงยาวมาถึงเดือนตุลาสองพันยี่สิบสี่ที่สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ครับ ครับ อืม
นะครับซึ่งถ้าเกิดตีฟิโบนัชชีเนี่ยมันจะได้สาม step นะครับยี่สิบสามจุดหก
ครับ
เนี่ย
อืม
target อยู่ที่ สองพันห้าร้อยสิบหก
ครับ
นะครับแล้วก็ สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยสี่สิบ
อือฮึ
ผมให้สองเป้านี้ก่อนละกันนะครับคือต้องบอกว่าสองเป้านี้เนี่ยมันไม่ได้ยากเกินไป
อืม ครับ
ต้องบอกว่า สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยตอนเดือนพฤศจิกามันก็ลงไปถึง
ลงมาแล้วอืม
แล้วมันก็เด้งขึ้นมานะครับเอ่อแต่ผมคิดว่ามันมันไม่ได้ยากเกินไปที่จะลงด้วยความที่ทองมันขึ้นมาสูงมากเอาแค่ปีที่แล้วพอผมผมไม่ได้นับตั้งแต่จุดที่ผมตีนะครับถึงผมตีผมตีตั้งแต่
ๆ ใช่ครับ ครับ อืม
ปลายปีสองพันยี่สิบสองแต่สมมติถ้าเกิดว่าเรานับตั้งแต่เดือนหนึ่งปีที่แล้วจนถึงตอนเนี้ยมันทองมันขึ้นมาตั้งเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบปลายๆถ้านับถึงจุดสูงสุดนะครับ
ใช่ๆ ๆ ๆ ครับ
เพราะฉะนั้นจากจุดสูงสุดเนี่ยสมมุติผมบอกคุณหนุ่มว่าลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะไหม
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก็ก็ก็เยอะนะ
เยอะไหม เยอะแต่มันดูเป็นไปได้เนาะมันดู
ใช่
สิบห้าเอ้ยลงมันขึ้นมาตั้งเยอะขึ้นมาปีนึงเนี่ย
ๆ ๆ ครับ
ขึ้นมาตั้งเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์จะลงสักสิบห้าเปอร์เซ็นต์ลงปรับฐานสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ มันจะเป็นไรไป <chuckles>
เออมันจะเป็นอะไรไปใช่ไหมซึ่ง
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมันคือ สองพันสามร้อย กว่านะ
โอ้
จากจุดสูงสุดอะเออคือเพราะว่าเพราะตอนนี้เราทองเราคนเราไม่ชินกับราคาสูงเลยเพราะ
อะ ฮะๆ
สิบห้า แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันลงมาเหลือ สองพันสามร้อย กว่าเลยลองเอาจุดสูงสุดคือ
ครับ
สองพันเจ็ดร้อย
เก้าสิบ
เก้าสิบ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
อืม
คูณจุดแปดห้าก็คือก็คือลงมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ
ได้สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ อะครับอ่านี่นี่คือนี่คือขึ้นไปขึ้นแค่ปีเดียว
อืมอือฮึ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาสักสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
มันไม่ได้ดูเยอะอะไรก็ดูเออก็
อืม
ยังดูเป็นขาขึ้นอยู่ด้วยซ้ำใช่ไหมครับขึ้นมาตั้งสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ๆๆอื
ลงมาลงมาได้แค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ ๆ ๆ ๆ
อ่ามันอ่าเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่ามันไม่ได้ยากเกินไป ถ้าเกิดเรามองภาพกว้างนะสมมติเราเราเปิดใจเราอย่าไปมุทะลุมากว่า
<laughs> ครับ
เอ้ยทองมันขึ้นมันต้องขึ้นตลอด
อืม
สมมติว่าเราเราคิดตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างมีขึ้นแล้วก็มีลงเราเห็นมานักต่อนักแล้ว
อืม อืม อืม
อ่าครับจริงๆผมเห็นข่าวก่อนหน้านั้นเนี่ย
อือฮึ
ซึ่งผมก็อาจจะเขาอาจจะถูกผมอาจจะผิดก็ได้นะครับแต่ว่า
อืม
ข่าวก็จะพูดทองไปที่ สามพัน กับ ห้าหมื่น เนี่ย
ใช่ๆ
เงินไทยห้าหมื่น
ๆ ๆ
สามพัน ผมรู้สึกว่าตลาดค่อนข้างมั่นใจ
อา
ตลาดค่อนข้างมีข่าวออกมาเยอะเลยผมจะเห็นคอนเทนต์แบบนี้เยอะเลยครับว่าทองไป สามพัน เหรียญกับทองไป ห้าหมื่น บาทเนี่ยนะครับจนผม ก็มีอ่านหนังสือแล้วก็มีประโยคที่เตือนใจซึ่งเป็นประโยคที่เตือนใจนักลงทุนเสมออย่างผมเสมอมาก็คือว่า
อา
เอ่อจง จงกลัวเมื่อคนอื่นกล้าแล้วก็จงกล้าเมื่อคนอื่นกลัว
กำมือกันกลัว อืมๆ
อ่า
อืม
ครับก็ผมรู้สึกว่าตลาดค่อนข้าง รู้สึกมั่นใจกับทองมากเกินไปตั้งแต่ผมเห็นมาสักระยะนึงละ สามพัน กับ ห้าหมื่น เนี่ย
ครับเพราะว่า
ผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ถึง
คือ คือ คือผมจับสัญญาณได้ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาครับ ตอนช่วงหลังจากโดนัลด์ ทรัมป์รับตำแหน่งอะ ทองมันเริ่ม เริ่ม เริ่มปรับฐานลงอะนะครับ แต่พอปลายปีมันก็จะมีพวก
ครับ
อ่า แบงก์ออฟอเมริกา พวก Goldman Sachs มาบอกว่าปีหน้าเจอกัน สามพัน เจอกัน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบอะไรทำนองเนี้ยนะครับ
อืมอืม ครับ
ผมก็ ผมก็ ผมก็เคยคุยนักวิเคราะห์หลายคน เอ๊ะ สัญญาณแปลกๆเนาะ ทำไมอยู่ดีๆถึงสองวันนั้น วันนั้นกิจใหญ่ถึงกล้าพูดออกมาแบบนี้ เอ๊ะ เขาเห็นสัญญาณอะไรหรือเปล่า อะไรทำนองนี้นะครับ แต่ว่า
อ๋อ
อ่า แต่ว่าพอปลายปี เอ้ย มันก็ดีดกลับมานะ แต่ว่าไม่มั่นใจว่า อืม มันดีดมาด้วยเหตุผลอะไร เหมือนอย่างที่คุณธีรรัตน์บอกเมื่อกี้อะ เฮ้ย ตอนนี้มัน feel like กับสงครามเลยเนาะ มาอยู่ดีทั้งเงินบาทอ่อนทั้ง spot ขึ้นอะไรทำนองเนี้ย ซึ่งมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม
แต่ว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าลงมา สองพันสามร้อยสิบเจ็ด อย่างที่คุณธีรรัตน์บอก อันนี้คือ worst case ใช่ไหม หรือว่า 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 หรือว่ายังเป็นเคส เคสปกติที่จะมองได้
อืมผมว่า ก็ค่อนไปทาง worst เล็กน้อยแล้วกันแต่ผมว่ามันน่าจะ
ครับ
worst ได้มากกว่านี้นะครับ
โอ้ โอเค
แต่ผมว่ามันก็ค่อนไปทางว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้อ่าหรืออาจจะเกิดขึ้นก็ได้ผมก็ให้ให้ว่ามันก็ก็มีความเป็นไปได้ที่จะไม่เกิดขึ้นแต่ผมว่า
ครับ อืม โอเค
สองพันห้าร้อย กว่าๆเนี่ยผมว่าไม่ได้ยากอะไร
อ่า ใช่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  มันนิดเดียวเองนะคุณธีรรัตน์ถูกไหม
อืม
สองพันห้าร้อย ปีที่แล้วก็จ่อๆมารอบนึงละ
สมัยสมัยนี้สมัยนี้ลงสองวันร้อยเหรียญมันก็คงจะแป๊บเดียว <laughs> ถ้าเกิด
ครับโอเค โอเค
เออมันก็มันก็คงจะไม่ได้ยากอะไรใช่ใช่
สัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์เดียวก็เจ็ดสิบเหรียญแล้วนะคุณธีรรัตน์ <laughs> ขึ้นมา
โอ้เจ็ดสิบแล้วเหรอโอ้
อ่า ใช่ครับขึ้นมา บวกมาเจ็ดสิบโดยประมาณ
โอ้ โอเคเออเยอะแต่ว่าถ้าเกิดเราดูสัญ
อย่างอย่างอย่าง อย่างนี้ถ้าเกิดว่ามอง
ครับเชิญครับ
มอง มองในมุมกลับกันล่ะ ถ้าเกิดมันดีล่ะ มองเป้าเท่าไหร่ดีครับ เห็นนิวไฮไหมครับปีนี้
มองเป้าใช่ไหมครับผมเอา step แรกเลยนะต้องผ่านจุดนี้ได้ก่อนซึ่งผมว่ายาก
อืม อืม
สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสองมันคือ double bot double top ลองไปดูกราฟรายวันนะครับดูกราฟรายวันเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่านี่คือ
อ่า ครับอืม ครับ
double top ที่มันขึ้น
อืม
มันมันมันขึ้นแล้วไม่ทำจุดสูงสุดใหม่เพราะจุดสูงสุดเดิมคือ
ครับ
สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ครับ
มันมามันมาชนมันลงแล้วมันขึ้นมาที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วก็ลงแล้วก็กลับขึ้นมา
อืม
สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ
อืม
ยี่สิบ ต้นๆเนี่ยแหละเท่าๆกันเป๊ะเลยแล้วก็ลง มันทำ
อืม เป็นแนวต้านสำคัญใช่ไหมครับตรงนั้น
มันทำ คือต้องบอกว่าข้อหนึ่งมันไม่ทำจุดสูงสุดใหม่
ครับ
ข้อสองมันขึ้นมาชนตรงเนี้ยสองครั้ง
อืม
แล้วลงมาดูทำทรงเป็น double top
อืม
นะครับคือสำหรับผมนะครับ มันมีโอกาสอยู่สองอย่างถ้าระยะสั้นคือขึ้นไปเป็น double เป็น triple top
ครับ
ก็คือขึ้นไป สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบอีกครั้งหนึ่ง
ยี่สิบอืม
หรือลงไปเลยที่จุดที่มันควรจะลงก็คือ สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ครับ
ครับซึ่งผมว่ามัน มันก็มีโอกาสเกิดได้ทั้งทั้งสองอย่างแต่ว่าแต่ว่าคือ
ทั้งสองฝั่งนะ
ถึงว่าจะไป สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ
อืม
โอกาสผ่านก็ยาก
อืม
โอกาสผ่านก็ยากแล้วกันยกเว้นจะมีข่าวอะไรที่มันหนุนรุนแรง นะครับแต่ว่าโอเคผมผมให้ให้ในทรงที่คุณหนุ่มถามแล้วกันว่า
ครับ อืม
อ่ะเกิดมองว่าขึ้นล่ะผมว่าจุดนี้คือจุดสำคัญ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ผ่านได้ไหมผ่านได้ไปเจอไฮเดิม
อืม อ่าแล้วถ้าเกิดผ่าน
สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ถ้าผ่านไฮเดรนได้ คืนนี้ ปีนี้ยังคาดหวังจะเห็นสัก สองพันเก้าร้อย ไหมครับ อ่ะ ไม่ ไม่ สามพัน ก็ได้ สองพันเก้าร้อย
ผ่านไฮเดิมใช่ไหมครับผ่านไฮเดิมไม่มีแนวต้านผมผมยอมแพ้ผมคิดว่าสิ่งที่ผมคิดมาผิดหมดเลยผมคิดว่าสิ่งที่ผมคิดมาผิดเพราะผมคิดว่า
ครับ อ่า <laughs> ครับ ครับ
สิ่งที่คนเขาตีความว่า สามพัน ไปถึงโค้งคงจะไปถึงแล้วล่ะถ้าเกิดผ่านไฮเดิมปีนี้นะปีนี้ผ่านไฮเดิมได้ผมคิดว่า
อืมอืม อืม อ่าครับ อืม
คงจะเห็นเหมือนที่นักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์กันว่า สามพัน เหรียญ ห้าหมื่น บาทอะไรก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะเห็นแล้วล่ะ
อืม ครับ
อ่า
ทอง ทองคำไทยล่ะครับ ทองคำไทยปีนี้ เอฟเฟกต์จากทองคำปีที่ผ่านมาเรื่องของค่าเงินบาทค่อนข้างจะมี เอฟเฟกต์เยอะมาก ปีนี้เองคาดการณ์ทองคำไทยยังไงครับ อาจจะไปได้ไกลแค่ไหนหรือว่าจะลงได้มากแค่ไหนครับ
คือผมมองว่าเงินบาทเนี่ย มันค่อนข้างอิงลิงก์กับตลาดหุ้นนิดนึง
ครับ อืม
นะครับอืมตลาดหุ้น จนถึงปัจจุบันเนี้ยไม่สดใสเลยมีแต่ข่าวไม่ดีนะครับ
ครับ ครับ
แต่จริงๆผมมองว่า
นี่คือตลาดหุ้นไทยใช่ไหมครับ
ใช่ตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นไทยแล้วแล้วราคาเงินบาทมันก็อ่อนอ่อนตามตลาดหุ้นไทยด้วยเหมือนกันครับ
ครับ อืมใช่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  อือฮึ
คือผมมองว่า เอ่อจริงๆประเทศไทยไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นผมบอกงี้ดีกว่าคือผมรู้ว่ามันไม่ใช่แบบเราไม่ได้มีแบบอุตสาหกรรมดาวรุ่งพวกแบบพวกชิปอะไรพวกเนี้ยแต่ว่า
<chuckles> ใช่ ใช่ ครับ
เราไม่ได้น่าเกลียดนะท่องเที่ยวเราแข็งแกร่งสุดๆผมคิดว่าบาทมันจะแข็งได้กว่านี้ซึ่งจริงก็เป็นปัจจัยลบกับทองไทยด้วยครับ
อืมอืม ใช่ครับ
ผมคิดว่าบาทน่าจะอยู่ในช่วง ขา ไม่ได้อ่อนมาก
อือฮึ
ปีนี้นะครับทั้งปีครับผมผมคิดว่าเงินน่าจะเริ่มมีฟันฟลว์กลับเข้ามาเพราะเหมือนมามาช็อปของถูกอะเอางี้ดีกว่าคือ
อือฮึ อ่าเข้าใจครับ
คือประเทศไทยโอเคอาจจะไม่ใช่แบบดาวรุ่งน่าจับตามองแต่ว่าเรามีธุรกิจที่พื้นฐานดีมีเงินปันผลมีเสถียรภาพสูงมากมากแบบแบงก์ชาติสำรองทุนอะไรคือแบบ
พื้นฐานยังดีอยู่ ครับ อือฮึ
ความมั่นคงถ้าเอาเรื่องความมั่นคงแบบไม่ได้ผลตอบแทนหวือหวาหุ้นไทยเป็นก็ไม่ได้แย่ครับ
อืม ครับ อืม อือฮึ
ถ้าเกิดถ้าเกิดราคาถูกพอนะผมคิดว่า มีจะมีฟันโฟกลับเข้ามาผมคิดว่าเงินบาทแล้วประกอบท่องเที่ยว คือเราก็ต้องมองสังเกตรอบตัวเราว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเราเนี่ย เราสนับสนุนซึ่งกันและกันอย่างมากเอกชนเปิด
ครับ
เอ่อผมเห็นเปิดทั้งเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะพวก entertainment ต่างๆแล้วกัน
อืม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 
ที่มัน support การท่องเที่ยวอ่ะแบบ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นห้างสวนน้ำเอ่อพิพิธภัณฑ์คือแบบเราทำทุกอย่างให้แบบว่าสนับสนุนการท่องเที่ยวไปหมดเราเราไปไหนเรารู้สึกว่า
ครับ
เอ๊ะตรงนี้ก็เปิดใหม่เหรออันนี้ก็เปิดใหม่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่าฝรั่งก็รู้สึกแบบนั้นครับผมรู้สึกว่า ปีนี้ท่องเที่ยวไทยก็คือมันก็จะบูมขึ้นมาเรื่อยๆครับเหมือนเหมือนช่วงที่เทรนด์ที่เป็นขาขึ้นตอนช่วงที่ก่อนโควิด
อืม อืม infrastructure เราก็ดีนะคุณธีรัตน์ถูกไหมครับ
นะครับ ใช่จริงๆก็ infrastructure เราดีนะ
ครับ
เราแบบว่าไอ้เรื่องรถไฟฟ้าเรื่องอะไร
อืม
มันมันเทียบเท่ากับพวก มหานครใหญ่ๆของโลกเลยนะเราเราสายสายวิ่งเยอะขนาดเนี้ย
อ่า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  ครับ
เออ
อืม
แล้วถ้าเอาไปถึงจุดท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย เดี๋ยวนี้ถึงหมดนะสมมติว่าเราจะไปไหนเราจะไปวัดพระแก้วก็ถึงนะเราจะไป
ครับ อืม
เที่ยวสีลมเราจะไปซอยคาวบอยเราจะไป
ครับ อืมอืม
อ่าไปนานาไปอะไรที่ฝรั่งเขาเที่ยวกันเนี่ยถึงหมดเลยไปไปไหนได้หมดเลย
อืม แล้วแล้วนี่ก็จ่อจะเปิดอีกตั้งสองสามสายด้วยนะคุณธีรัตน์นะถูกไหม
อืมใช่ครับใช่ผมคิดว่า
อืม อย่าง อย่างนี้ทองไทยคุณธีรัตน์ได้กรอบเท่าไหร่เดียว
ทองไทยใช่ไหมครับของทั้งปีเลยใช่ไหมครับ
อืม อ่าฮะเอาระยะสั้นก่อนก็ได้ครับคุณธีรัตน์สักสามเดือนก็ได้
เออ
ไตรมาสแรก
อืมผมว่า
เห็นนิวไฮไหมครับเห็นนิวไฮไหม
ผมว่าไม่เห็นครับผมว่าจะอยู่ที่ไฮก็คือจุดที่
ไม่เห็นนะ
อาทิตย์ที่แล้วอะครับ
ก็คือสี่หมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบโดยประมาณ
ครับ ผมคิดว่านั่นคือไฮผมผมพูดนี่คือเสียงมากเลยมันเพิ่งผ่านไปที่แล้วผมบอกว่านี่คือไฮผมพูดเสียงมากเลยเออ
อ่าฮะ <laughs> ใช่ ใช่ เอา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 ไฮเดิมถึงไหมคุณยัดสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยสิบไม่ถึงเนาะ
ไม่ ผมเอาแค่นี้แหละ
อ่าโอเค
เอาไฮอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย แต่ว่าโลเนี่ย
แล้วก็โลล่ะครับ
ผมว่า สี่หมื่นต้นๆแล้วกันสี่หมื่นแล้วกันสี่หมื่นสี่หมื่นต้นๆไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจ
ครับ ไม่หลุดสี่หมื่นนะ ไม่หลุดสี่หมื่นนะ อืมแต่ว่าแต่ว่าคือสี่หมื่นต้นๆอาจจะได้เห็นถูกไหมครับ
ไม่ ใช่ครับสี่ศูนย์อะไรเงี้ยสี่ศูนย์
ตรง
x x x
ตรงตรงนั้นคือต้องเก็บไหมครับ
ผมคิดว่า เก็บก็ต้องรีบปล่อยครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นขา
อ๋อไม่ไม่ยังไม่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 ถือยาวเนาะ
ใช่ครับใช่ผมคิดว่ามัน เอ่อขาขึ้นมานาน
โอเค
ขาจะขาลงสัก เอ่อแต่ผมก็บอกไม่ได้ว่ามันเกิดเมื่อไหร่ไม่ไม่คงไม่ถึงปีสองปีอาจจะ
ปีสองปี
อ่าหกเดือนก็ได้อะผมว่ามันก็
อ่าอ่าอ่า
เอ่อหกเดือนขึ้นสลับลงขึ้นขึ้นลงลงอะไรเงี้ย
ครับ
อืมครับ
ก็คือก็ก็ยังเหวี่ยงเหมือนกันทองไทยเนาะก็ยังเหวี่ยงตามตลาดโลกเหมือนกันถูกไหมครับอย่างนี้
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเอาผมว่าเดี๋ยวสักไตรมาสแรกให้จบไปเดี๋ยวผมอาจจะรบกวนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอยากจะดูโนเล่นทำดูเรื่องทำนิดนึงแล้วกันเนาะว่าช่วงต้นเขาจะแสดงอิทธิฤทธิ์มากน้อยแค่ไหน
ยินดีครับ <laughs>
<laughs> นะครับแล้วเดี๋ยวเรื่องยังไงจะรบกวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยินดีครับคุณหนุ่ม ครับยินดีครับ
ขอบพระคุณมากครับคุณธีรัตน์ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับจากการวิเคราะห์จากประสบการณ์ต่างๆของคุณธีรัตน์ที่อยู่ในแวดวงการค้าทองคำมานานต้องมาดูแล้วครับว่านโยบายของโดนัลด์ทรัมป์อ่า หนึ่งจุดศูนย์ กับโดนัลด์ทรัมป์ สองจุดศูนย์ จะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนแต่คุณธีรัตน์มองเองว่าทองคำปีนี้อาจจะไม่สดใสเหมือนในช่วงที่ผ่านมาแล้วครับเพราะว่าหลายๆนโยบายของทรัมป์เองมักจะหนุนตลาดหุ้นตลาดทุนตลาดการเงินนะครับสงครามก็อาจจะชะลอตัวลงเรื่องของเงินเฟ้อก็อาจจะไม่หวือหวามากนักนะครับแล้วก็เรื่องของนโยบายสงครามการค้าตรงนี้ต้องจับตาใกล้ชิดเลยครับว่ามันจะเริ่มเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ซึ่งปัจจัยต่างๆนี้ล้วนแต่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำโดยตรงนะครับต้องมาดูว่าราคาทองคำปีนี้จะมีการพักฐานลงได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าจะขยับขึ้นไปได้มากน้อยแค่ไหนตรงนี้ต้องเกาะติดสถานการณ์ต่างๆอย่างใกล้ชิดเลยครับต้องขอบคุณคุณธีรัตน์ จุฑาวรากุลกรรมการผู้จัดการบริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดจำกัดแล้วนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ถ้าชื่นชอบในข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ในช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ